เนี่ยครับผม กิ๊บไฟฟ้าลวด หักเป็นตัว U สี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็เอากิ๊บเนี่ยคล้องมันจะตัวนี้จะดิ้นได้ เห็นไหมฮะพอจิ้งหรีดเข้าไปเนี่ยตัวนี้ก็จะปิดมันถอยออกมาไม่ได้ เนี่ยครับผมจิ้งหรีด จิ้งหรีดครับผม อุ่นใหม่นะเมื่อกี้เดินมายังไม่เจอเลยนะ เนี่ยครับนี่รูหนึ่งนะครับ เมื่อกี้มายังไม่มีรูนะครับผมพอนั่นแล้วมันจะอุ่นขึ้นมานะ มีรอยอุ่นมาแล้ว ติดครับ เนี่ยครับมันจะมีรอยอุ่นให้เราเห็นเลยนะ เพื่อน แหย่ไปให้มันอยู่ระหว่างเนี้ยในรูนะครับเกือบมิดอะนะครับแต่ถ้าไปแหย่จุๆมันจะคุยดินมาอุ่น ที่หลายๆท่านบอกว่าเอ้ยของผมมีแต่ดินเข้ามาอุ่นนะอย่าไปแหย่ตื้นแหย่เข้าไปในรูเนี่ยให้มันมิดไปเลย ให้เหลือแต่ตัวเนี้ยโผล่ นะครับให้ตรงเนี้ยมิดรูไปเลยเนี่ย ทีนี้ถ้าเกิดเราแหย่สั้นนะครับมันจะอุ่นเลยมีแต่ดินนะครับทีเนี้ยมันก็จะไม่ค่อยติด เนี่ยครับผม เข้าไหมเอ่ย เข้า ไหมเข้าครับ เห็นไหมเห็นจิ้งหรีดไหม เนี่ยครับเพื่อนๆดักง่ายๆนะครับ อันนี้เฉพาะที่เราปลูกพริกปลูกมะนาวหรือว่าปลูกอะไรสารพัดเนี่ย คือเราอยากจะดักแบบไม่ต้องขุดว่าเฮ้ยรากของเรามันจะเสียอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็คือว่ามันง่ายเนาะ แต่บางท่านอยากขุดก็โอเคขุดได้นะครับผม คือก็ออกกำลังไปด้วยแต่เนี้ยก็คือว่าสาธิตในการดักนะครับ จะติดมากติดน้อยก็ขึ้นอยู่ว่าเราจุกรูเนี่ยมัน มันได้ที่หรือเปล่า จุกเข้าไปได้พอเหมาะหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะหรือบางอันเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปรูอากาศมันเล็ก เดี๋ยวต้องไปซ่อมใหม่ เจาะสัก2รูนึงให้อากาศมันเยอะๆนะครับ แล้วทีเนี้ยจิ้งหรีดมันก็จะเข้าเยอะนะครับ เนี่ยครับผม รูมันน้อยเนาะ ท่านที่คอยติดตามชมคลิปผมตลอดนะครับ การทำก็ง่ายๆ มีลูกกิ๊บไฟฟ้านะครับ แล้วก็ลวดดัด ผ้าเทปนะครับหักงอข้างมาบนเนี่ยเอาผ้าเทปเนี่ยพันนะครับผม มีคลิปอยู่ในช่องนะครับผมสาธิตในการทำไว้นะครับ ลองไปค้นดูนะครับ คลิปอยู่ประมาณสัก2 เดือนกว่าแล้วนะครับผมก็ลองไปค้นเลื่อนดูเอานะครับ ในวิดีโอในช่องพานมังกรกำแพงเพชรนะครับ แล้วก็ใน YouTube ก็มีผู้สอนนะครับ ผมจะขึ้นชื่อไว้เลยนะเนี่ย PHUSON นะครับ ช่อง YouTube ผมนะ หรือพิมพ์ไปพานมังกรตีผึ้งพานมังกรผึ้งหลวงพานมังกรกำแพงเพชรก็จะเจอช่องผมนะครับ เป็นโลโก้รูปหน้าผมนะครับ ขอบคุณอีกครั้ง นะครับ การทำที่ดักจิ้งหรีดง่ายๆ โดยไม่ต้องขูดให้เสียหลักไม้นะครับ สวัสดีครับผม